สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีกับเห็ดข้าวแป้งนะคะ ทุกคนจ้าดอกแรกแห่งมันสวัสดีในป่าเห็ดจ้า เอ้ย แห้งแล้งแห้งแล้งเก็บแล้วบ่ให้
ฮะ
เก็บยัง
นี่เด้มาโดน
แห้งแล้งจ้าทุกคนจ้าขอบคุณที่ รับชมที่เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า
ลอง
นะคะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าคือเก่าจ้ะ มากับน้องเคยสองคนจ้ะ หวังว่ามื้อนี้สิได้เฮ็ดไปแกงแล้วจ้ะเนาะหาอยู่หากิน นี่จ้าอึ๊บโอ้ย ยังใส่ได้อยู่จ้ะจ้าความแห้งแล้ง แห้งปานใดเห็นมันก็อยากเกิดจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย แต่ขึ้นมาจนแตก มันแห้งหลายจ้ะทุกคนจ้าเฮาก็เอาจะเอาไปแกง มันแห้ง ไปหาเบิ่งอีกจ้าเก็บเห็ดข้าวแป้งอยู่จ้ะพี่น้อง ไปไป ค่อยๆเก็บไปจ้าทุกคนจ้าไปไปน้ำกันจ้า แล้วเบิ่งในจ้าทุกคนพุ่นขาวเต็มเลยพุ่น พุ่นนะ <laughs> เดี๋ยวพี่หนุ่มทุกคน ไป บ่ได้มาเฮ็ดแต่เฒ่าจังซี่แหล้วบ่ได้มามือหนึงอ่ะจ้าทุกคนจ้านี่ค่ะ พุ่นเต็มอุ้มเลย ไปเฮา เก็บเห็ดเก็บเห็ดพุ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งในพี่น้อง ก็สิได้เฮ็ดข้าวแป้งนั่นแหละจ้าอู้ออกอุ้มเดียวนี่ล่ะ
ซุ่มอยู่หมองนี้
มันซุ่มอยู่หม่องเดียว นี่
เป็นตะไคร่น้ำ
เดี๋ยวดูทุกคน แตกพะเยะพะเยะอยู่ดอกน้อยก็มีเด้ดอกน้อยก็ยังมีอีก
ดอกน้อยก็เก็บ
เต็มเลย เก็บไปเลยหม่องห่างๆหม่องที่ๆเอาไว้เฮ็ดคลิปให้คุณ FC เบิ่ง โอ้เบิ่งดูทุกคน เฮ็ดข้าวแป้งอะ โอ้ยมึงเนี่ยดอกน้อยก็เต็มอยู่ห้อย โอ้ยมึงดูจนมันเน่าไหมมึงดูทุกคน บ่ได้มามือเดียวค่ะนี่ ดอกน้อยก็มีเต็มอยู่ ไปหา เก็บไปเรื่อยๆพอได้กิน ไปถึงบ้านอันไหนเน่าก็เอาไปเชื่อมเชื้อ นะคะ ทุกคน เก็บไปเฮาก็บ่กินหมดทุกดอกหรอกจ้ะเพราะว่า อันมันเน่าเฮาก็เอาไปเฮ็ดเชื้อจ้ะ อันใดกินได้เฮาก็กินโอ้ในดอกน้อยเต็มอยู่ห้อยเอ้ย มื้ออื่นมาอีกเด้อ มื้ออื่นมาอีกว่าแม่นหยังดอกมันอันนี้มันอัน ถ้าบ่มามันเน่าจังซี้มันเฒ่าจังซี้ เฒ่าเต็ม มึงเนี่ยทุกคนคืออะไร อึบเขาออกแล้วที่จ้ะ มื้อนี้ เต็มอยู่ดอกกระเจาะไอ้แจนแต่เต็มเต็ม
เก็บอีก
พุ่นน่ะ มาคนเก็บเฮา ดอกน้อยๆแซมขึ้นมาเต็ม ได้กินอีกได้กินอีก ถ้ามันขยันมากน่ะมันหันขับรถยากแน่จ้ะทุกคนจ้ะ ไป ปึ๊บ ฝนบ่ตกเห็ดก็อยากเกิดจ้ะทุกคน ดอกน้อยๆแก่นๆอ่อนๆพุ่นน่ะน้ำเหงาใหม่พูน
เออเอาแมง
น้ำเหงาใหม่
มัน
นี่
นี่นะ
นะพุ่นน่ะ อ่ะเปิดเก็บ ขึ้นจ้าทุกคน
นี่เนาะ
เอาดู แม่งเอียง จังแม่งเอียง
ดอกน้อย
จ้ะ คันเฮาบ่มามือเดียวมันก็เฒ่าแล้วไหมจ้ะ เก็บไปโหลดนะจ้ะทุกคน เห็นบ่อขางต้นไม้มีอยู่ดอกหนึ่งอะ
ปวกกิน
พุ่นน่ะตรงนี้ดูจ้ะทุกคน เห็ดดอกใหญ่ใหญ่เห็ดข้าวแป้งก็ได้ เจ้าว่าอันเขาอหย่างดอกเห็ดงามก็ดอก อันนี้เอาไปกินบ่ได้ไปฮอดบ้านแล้วเห็ดเชื้อ นี่จ้ะทุกคน อึ๊บนี่ ใส่อีกดอกนึงมันบอกกำลังขึ้น มาบ่ได้มามือเดียวนึงเห็ดนั่นน่ะ
มานี่ได้ทุกมื้อเนี่ย
เออมานี่ได้ทุกมื้อทำที่กิน
อะไร
ถ้ามีคนมามันนั่นลำบากทางลำบากคนประเดกมาจ้ะทุกคน ขับรถเหนื่อยจ้ะไป อ้าวทุกคนเลยเบิ่งแน่มาพอเห็ดปวกแห่งดินแห่งเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดไรจะได้บัดนี้ เสียมบ่เอามา
ไม่มีเสียงหรอกลืมออกมา
ได้เท่าไรเท่านั้นเนาะ
มืดก็
โอ้ยมันเน่าแล้ว นั่น เห็ดปวกจ้าทุกคนจ้า
อย่า
คนแตกผู้อยู่อยู่พุ่นน่ะจะเบิ่งแน่
ก็อยากเกิด
หลายดอกอยู่เห็ดเนี่ยเกิด
ฝนมันบ่ตกใส่
นี่ก็แม่นนี่แตกๆมาเบิ่งทุกคนจ้าเห็ดปวก แห้งปานใดก็อยากเกิดแล้วมึงเนี่ย พุดดีๆเสียดายไหม
โอ้ยเนาะ
เกิดแบบทรมาน
ฝนบ่ตกใส่
มันมีฝนเท่านี้จะมามีเห็ดปวกกันโอ้
ปวกใหญ่ทำได้นี่นะ ถ้าลองฝนดีๆนี่ดอกใหญ่
แต่ว่าฝนมันคือสิสัตว์พุลุขึ้นมาโอ้
โอ้กิ่ง มันแต่เห็ดไข่
หลายดอกอยู่ด้วยนั่นน่ะ เอาหมานอยู่ด้วยล่ะ เงาะอย่าคืนเงาะ
ปน ไปปนกันเลยตัว
อยู่ปนก็ได้ตัว น้อยๆก็ได้
ลุง ดอกแข็งโป๊กเลยโอ้
เดี๋ยวเห็ดใกล้ๆดอก
จะได้เด้
จ้าทุกคนได้ซ้ำนี่จ้าเบิ่ง ดินมันแห้งแห้งมันอยากเกิดจ้าพี่น้องจ้ามันหมานจ้าพี่น้องพ่อเห็ดละโงกแรงดอกนึงจ้า ดอกเดียวพอหล่อเบิ่งหมูมีพวกเลย แสดงว่าหมูพวกพากันเก็บไปเบิดแล้วจ้าทุกคน นะคะ อึ๊บตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ ตรงนี้ดอกน้อยก็ยังมีอยู่ มันก็ขึ้นมาให้ได้เก็บด้วยล่ะพี่น้อง เนี่ย นี่แกงได้ไป จ้าทุกคนจ้า เห็ดมันปู ดอกใหญ่ๆบานเปิงซึง สองดอกงามๆจ้ะ อึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่ สวยๆจ้าหาอีกจ้าหางเทียมมีมูจ้าต้นคนละฝากต้นไม้จ้ะนี่อีกดอกนึงจ้ะ นี่ เหลืองห้อยอยู่ไป จ้าทุกคนจ้าเห็ดดอกมันปูจ้ะเห็ดมันปูค่ะนี่ ดอกนี่เป็นไงดอกงาม อู้งามพุ่นน่ะ มันหมานจ้า จ้าพี่นุ้ยดอกมันเห็ดมันปูดอกงามจ้ะ อู้ใหญ่ไปเจอไปเจอ นี่สองดอก นี่จ้ะ ไปหาอีกห้างที่มีเพิ่มเบิ่งในจ้ะเห็ดละโงกเลี้ยงดอกทอบานนี่พี่น้องย่างกาย โอ้ย โคตรถึงกันนี่ มีหมูบ่เยอะ โอ้ย เห็ดละโงกเลี้ยงจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่งเนี่ยเฒ่าแล้วล่ะแต่ว่าสิเอาไปกินบ่ได้ฮอดบ้านก็ไปเฮ็ดเชื้อจ้ะ แห้งแห้งทุกคนเห็ดก็อยากเกิดแล้วเบิ่งเนี่ยนี่ เห็ดแห้งนี่แต่ว่ากินได้อยู่ด้วยเนี่ยทั้งสี่ โอ้นี่จ้ะทุกคนพี่น้องพอดอกหนึง คือทรงงามแน่จ้ะนี่ อ่อนๆอยู่จ้ะหาบ่อีกอยู่ นี่ดอกเหี่ยวมันเห็นบ่ โอ้ไป จ้ะทุกคนเห็ดข้าวแป้ง ยังเกิดอยู่ แห้งบ่ได้ก็ยังเกิด
แข็งโคตรเลย ตัวนี้ละโงก
เออ เอ้ยจังว่าเห็ดข้าวแป้งเกิดปะต้นป่านี่ นี่ว่ามันสิบ่มีเห็ด
มันสุ่มเลยใส่มันปลูกไว้
เออเหี้ย จังว่าดอกเน่าทุกคน นี่ยังแข็งดีอยู่ นี่ ไปหาเบิ่ง
เคลียร์กระยานไม่เคลียร์มันตายแล้ว
บ่เคลียร์กับปิดไว้เนาะ นี่อีกจ้ะ งามๆอยู่จ้ะ โอ้ อีกดอกนึง งามๆแข็งๆซุ่มๆอยู่จ้ะ ขนาดแล้งแล้งก็ยังเกิดเห็ดกระเดยจะให้คนได้กิน จ้ะทุกคน ดอกไม้ก็เต็มอยู่จ้ะพุ่นน่ะเรียกเบิ่งแน่ ป้าแห้งๆเด้จ้ะ เห็ดก็ออกเนี่ย เนี่ย ผมได้จ้ะ นี่เก็บ
นี่จ้าสรุปผลงานจ้าทุกคนจ้า ผลงานของเราก็ยังได้กินอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ มัน
มาหนูเทิงหลังคาเลยนี่
ได้คือเก่าจ้าทุกคนจ้านี่จ้าไปเบิ่งเนี่ย ได้หลายเป็นเห็ดข้าวแป้งเลยจ้าเห็ดละโงกได้นิดหน่อยจ้ามื้อนี้มันเฒ่าเหมือดเอามาเห็ดพันธุ์จ้าทุกคนจ้านะคะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดมันปูนี่นะจ้า นะคะ มันหมานคือเก่าจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะพอกันในคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบายจ้า